สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังกับอากาศหนาวๆเย็นๆจากวันนี้วันศุกร์ ใช่ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 นะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนวันนี้กับแนวทางลาวพัฒนา ขอให้แบบว่าอัน สุขแห่งชาติ <laughs> ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยพี่น้องเด้อ ซึ่ง วันพุธที่ผ่านมาแบบโอ้ยเลข9กวาดเรียบนะคะ 99 99 89 มันก็บอกออก9ก็บอกออกตองแบบ ตอง9 4ตัวไปโหลดเนาะพูดเด้อแต่หลายคนก็ได้ แต่สำหรับพี่เป้อะ ตุยเรื่องตุยเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ได้ยอมแพ้เด้อ <laughs> เรามันเลือดนักสู้เรามันสู้ ลงทุนมาป่านนี่แหละ ค่อนชีวิตแหละเฮ้ย สิมันยอมแพ้กับเลขงวดเดียวบ่ได้ มันบ่ใช่ <laughs> มันบ่ใช่ที่สิมันยอมแพ้กับเลขงวดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งนะคะพี่เป้ก็ มีแนวทาง อันนี้คือแบบว่า แนวทางของพี่เป้นะ ชุดนี้ชุดของพี่เป้ลาวพัฒนาขอให้แบบ เดี๋ยวก่อนอื่น งวดนี้ 27 ธันวาคม 2567 นี่ งวดนี้งวดสุดท้ายหรือเปล่า งวดสุดท้ายแห่งปีหรือเปล่า วันจันทร์มันสิออกอยู่ติ28 29 30 30เขาหยุดยัง อันนี้คือถามกันนะคะ วันจันทร์นั้นยังสิเป็นงวดสุดท้ายบ่หรือว่างวด หรือว่ามื้อนี้วันศุกร์นี่เป็นงวดสุดท้าย อ่ะจิจังได้ก็ตามเลยเนาะพี่น้องเนาะสีสุดท้ายบ่สุดท้ายจะได้ก็ขอให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังผู้หลังคนก็เดินทางกลับ ภูมิลำเนาแล้วเนาะผู้หลังคนก็เดินทางแบบว่าไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยว ที่เพิ่นจัดให้หลายๆคนที่อยู่กรุงเทพก็แบบว่ากลับบ้านมาชาร์จพลัง เคยถามอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ เคยถามผู้ที่ไปทำงาน อยู่อันต่างจังหวัดว่า เป็นหยังสมเจ้าจัง อันนะ แบบว่าอึดถึกทนในการนั่งรถติด แบบ ปีใหม่สงกรานต์เป็นอย่างสมเจ้าคืออึดถึกทนในการนั่งรถติดแบบ ยาวนานกว่าปกติที่จะกลับบ้านต่างจังหวัด คำตอบที่ได้หนึ่งคือแบบเฮ้ยมันใช่ว่ะผู้ลางคนบอกว่า ถึงแบบว่าสิแบบติดส่ำใดกะซ่าง หนึ่งขอให้กลับไปได้เจอพ่อเจอแม่เจอลูกเจอหลานเจอตาเจอยายเจอปู่เจอย่าว่าซั่นแหละทั้งจะนิดนึงก็ตามที่เราทำงานแบบ เหนื่อยเหนื่อยมาตลอดและเหมือนแบบไปชาร์จพลังเหมือนไปชาร์จแบตก็ขอให้มีความสุขขอให้ปลอดภัยในการเดินทางนะคะทุกคนค่ะไปเราไปดูแนวทางตัวเลขสวยๆวันนี้วันศุกร์แห่งชาติ ศุกร์แห่งชาติ <laughs> ลาวพัฒนานะคะของพี่เป้ เอ้าอันนี้มันคือเขียนเนี่ยนะ27 27 ธันวา 68วะข่อยคือฟ้าวแท้ <laughs> เด่น4วิ่ง4รูด4นะคะ42 43 45 47 48และ49แก้ไขตรง68เป็น67 42 43 45 47 48และ49วิ่ง4รูด4ชอบที่สุดใน3โลกนะคะชอบที่สุดใน3โลกลาวพัฒนาวันนี้พี่เป้ชอบ42และ47พี่เป้ชอบ42และ47มีความรู้สึกว่าวันนี้ สิเป็นเลขพี่น้องบ่ เลขพี่น้องเลขพี่น้องพี่น้องคืออยู่เลยเนาะคืออยู่อ่ะอย่างไรก็ตามเลยพี่น้องจ๋าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเมื่อนี้มักเลขหยังคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการ มองเห็นช่องของพี่เป้คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปด้วยเดี๋ยว อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจชื่อว่าพี่เป้ชาแนลพิมพ์เข้าไปว่าพี่เป้ชาแนล ใน แอปสีฟ้าเด้อได้แอปสีฟ้า เห็นแล้วนะคะกดถูกใจกดติดตามให้กับพี่เป้เนี่ยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแบบเฮ้ยปีหน้าเนี่ยพี่เป้จะได้ลงแนวทางด้านไอ้ช่องของสีฟ้าบ้างนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า ก็เป็นการแบบ ที่ว่าจังไดล่ะ เปิดโอกาส ตอนนี้นะเพิ่งมีอยู่แค่300เองไม่มีบอกไม่มีใครแบบ ไม่มีใครเข้าไปกดถูกใจกดติดตามให้พี่เป้เลยเดี๋ยวพี่เป้วาง ง่ายๆพูดลงโค้นว่าพิมพ์บ่พ่อ เดี๋ยวพี่เป้วางลิงก์เพจไว้ในคอมเมนต์นะลิงก์เพจไว้ในคอมเมนต์เข้าไปตรงคอมเมนต์คลิปนี้แหละแล้วก็ตรงลิงก์เพจนะคะก็จะเจอเพจของพี่เป้ฝากทุกคนด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็เจอนาทีแหละฮะกะ6 นาที <laughs> จักสิเว้าหยัง จักสิเว้าหยังเด้พี่น้องเอ้ย ขอแบบ โอ้ พี่เป้หนาวแฮงเลยเนี่ย บ้านซุมเจ้าละจักองศา บ้านพี่เป้ตอนนี้วันนี้ 16 องศานะคะ นครพนมมื้อนี้ 16 องศา รู้สึกว่ามื้อนี้หนาวบ่ เมื่อวานนี่สิหนาวกว่ามื้อนี้ หรือว่ามันหนาวแบบติดต่อกันจนรู้สึกว่าตัวเองจังเลยบ่ บ้านพี่น้องเท่าใด แม่นไผสิไปต่างจังหวัดนะคะ ใครจะไปต่างจังหวัดไปที่ไหนก็ตาม อย่าลืม หนึ่ง เสื้อหนาว ขนเสื้อหนาวไปได้ ขนนะจ๊ะ ผ้าห่ม <laughs> ขนไปได้ ขนนะจ๊ะ บอกเลยแบบว่ามันเย็นเด้อ หลายๆ คนแบบ ใครที่จะขึ้นนงขึ้นเหนืออะไรเงี้ยนะ เตรียมร่างกายให้พร้อม เตรียมร่างกายให้พร้อม เตรียมรถให้พร้อม เตรียมเงินให้พร้อม <laughs> ที่สำคัญ เตรียมเงินให้พร้อมนำ เพราะว่าการที่ออกต่างจังหวัดช่วงเทศกาลอ่ะ เอ้ย บางทีเนี่ยถึงมีเงินก็บ่ได้กินนะ ของกินก็ขายดี ขายดีอีหลี ของกินน่ะ บางเทื่อก็บ่ฮอดบ่ได้กินซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ 27 แอดหมาน้อยบอกว่าจะปล่อยตัวเลขสวยๆ แล้วนะ รับรองอั้น อั้นเป็นอั้น ของแอดหมาน้อยนะคะ ก็กดกระดิ่งไว้เด้อ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนไผ เดี๋ยวพี่เป้ ถ้าเขาลงของแอดหมาน้อยปุ๊บ พี่เป้ลงอัปเดตตัวเลขสวยๆ ให้ทันทีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดี๋ยวแนวทางกำลังหลั่งไหลออกมารัวๆ เดี๋ยวพี่เป้รวบรวมมาให้นะจ๊ะ ขอบพระคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> จักสิเฮ็ดหยังค่ะ ป่านนี้ก็ยังบ่ฮอด 8 นาทีอยู่ เกาคางก่อนนะ <laughs> ไปเลยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ไปจริงๆ